ใบบวก12 รถเข็นหมี แฟชั่นต่างๆ ต้องเตรียมงบไว้เท่าไหร่บ้าง และจะต้องเตรียมเงินเท่าไหร่ มีเงื่อนไขยังไงบ้าง เราจะต้องซื้อเหรียญมาแลกปลาหมดเลยไหม เราจะเติมยังไงให้ได้ปลาพอดี สุ่มการ์ดบอสเนี่ย จริง ๆ แล้วใช้งบประมาณเท่าไหร่ อยากจะเติมให้คุ้มค่าที่สุด วันนี้มาฟังกันเลยครับ สำหรับใครที่ต้องการพัฒนาตัวละครอย่างรวดเร็ว เส้นนี้ก็หายากสวนทางเหลือเกิน อย่าเพิ่งกดซื้อแพ็คในเกมกันนะครับ เพราะนี่เลย Top Up Gamer เติมถูก เติมรวดเร็ว สะดวกปลอดภัย ไม่มี refund ของดีแบบนี้รออะไรกันอยู่ครับ ทักไลน์ไปเลย @TopUpGamer เอาละครับ สวัสดีชาว Ragnarok Mobile Classic ทุกคนนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 9 แล้วนะครับ ซึ่งก็จะเป็นการมาของกิจกรรมที่หลาย ๆ คนรอคอยนั่นเองนะครับ เพราะว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่เราจะได้ใบประดับบวก 12 นะครับ รวมถึงเราจะได้รถเข็นหมีน่ารักน่ารักด้วยนะครับ ยังมีกล่องแลกแฟร์นะครับที่สามารถแลกได้สำหรับคนที่ไม่ได้ซื้อแฟร์ที่ผ่านๆมานะครับ หรือว่าเพิ่งเข้ามาเล่นนั่นเองนะครับ ก็สามารถตามเก็บย้อนหลังได้ ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้นะครับก็จะมาพร้อมเงื่อนไขต่างๆ มากมายนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังและคำนวณให้ฟังนะว่าใบบวก12 รถเข็นหมี แฟชั่นต่างๆ ต้องเตรียมงบไว้เท่าไหร่บ้างนะครับ และจะต้องเตรียมเงินเท่าไหร่ มีเงื่อนไขยังไงบ้าง วันนี้มาฟังกันเลยครับ อันดับแรกอันนี้คือกิจกรรม Cat Backyard นะครับ Cat Backyard เนี่ยเป็นกิจกรรมที่เราจะต้องสะสมปลา ซึ่งเราจะสะสมปลาเนี่ยตามจำนวนที่เขากำหนด เราก็จะได้ไอเทมต่างๆ ตามนี้เลยนะ ถ้าได้ 30 ตัวเนี่ยเราจะได้ฉาดสีแดง ถ้าเราได้ 68 ตัวเราจะได้รถเข็นหมีสีเงิน ถ้าเกิดเราได้ 188 เราจะได้ใบประดับบวก 12 นั่นเอง แล้วก็ถ้าเกิดเราได้ 328 เราจะได้เป็นหมีโตนะฮะ เรียกว่า Bear Bro Card นะครับ เมื่อกี้หมีเงินเนี่ยเป็นชื่อว่า Baby Bear นะ อันนี้คือหมีโตขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นไม่ Baby แล้วนะครับ เป็น Bear Bro Card นะครับ และอันสุดท้ายเนี่ยเราจะได้ใบสุ่มการ์ด MVP นั่นเองครับ ซึ่งใบ MVP นี้เนี่ยก็จะมี Mistress Drake แล้วก็แมงทองนั่นเองนะครับ รถเข็นเนี่ยเราจะสามารถเข้ามาดูได้ที่ New Event นะครับ แล้วก็ไปที่ Mid Year Bargain เลย นี่ก็คือรถเข็นนั่นเอง รถเข็นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า Baby Bear 2 อันนะครับ จะสามารถมารวมกันเป็นหมีผู้ใหญ่นะครับ เป็นรถเข็นหมีผู้ใหญ่ รถเข็นเด็กเนี่ยหน้าตาเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นหมีเด็กนะ เข็นเราแบบนี้นะครับ ซึ่งพอเป็นหมีผู้ใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ หมีผู้ใหญ่ก็จะมีหมวกมีผ้าพันคอมาหน่อยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเอาหมีผู้ใหญ่ 2 ตัวเนี่ยไปผสมเนี่ยเราก็จะได้เป็นหมีผู้หญิงนั่นเองนะครับ เป็นรถเข็นสีทองนะครับ อันนี้คือขั้นสุดท้ายแล้วครับ การที่เราจะได้รถเข็นมาผสมเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายไปทีละเรื่องนะครับว่าเราจะได้มาได้ยังไง แต่รถเข็นหมีเนี่ยหลักๆ ก็คืออันนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราจะเอารถเข็นหมีทองเนี่ยเราก็จำเป็นนะครับที่จะต้องเก็บ Bear Bro Card จาก 328 ปลาตรงนี้ให้ได้นั่นเอง อันนี้คือกิจกรรมแรกนะครับ เอาหมีทองนั่นเอง นอกเหนือจากการสะสมปลาแล้วเนี่ยเขาก็ยังจะมีการที่เขานำแฟชั่นเข้ามานะครับ เป็นตั๋วให้เราแลกลักษณะนี้นะครับ เป็นแฟชั่นที่เราสามารถแลกได้นะครับสำหรับแฟชั่นที่เคยผ่านมาแล้วแล้วเราไม่ทันนะครับทั้งตู้กลางพรแล้วก็ตู้ล่างพรนะครับ อย่างอันนี้นะครับเราได้ฝากสมุด M Attack 4 Attack 4 อย่างเงี้ยครับ เราสามารถมาเก็บได้ ซึ่งมันก็ต้องใช้เหรียญนะครับในการมาแลกนั่นเอง เหรียญกับปลาเนี่ยเป็นของคู่กันนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าแต่ละอย่างใช้งบเท่าไหร่นะครับ โอเค มาถึงพระเอกของงานนะครับก็คือเหรียญนั่นเองนะครับเราก็จะไปที่ New Event นะครับแล้วไปที่ Mid Year Bargain นะครับแล้วมาที่ Oracle Challenge เลยครับ อันนี้เนี่ยก็คือเหรียญที่ผมพูดถึงมันคือ Mega Discount Coin นั่นเอง ซึ่ง Mega Discount Coin เนี่ยจะขายในเหรียญละ 188,888 zeny เหรียญเนี่ย 5 เหรียญเนี่ยจะสามารถแลกปลาได้ 1 ตัวครับ ซึ่งจะแลกได้ทั้งหมด 200 ตัวครับทุกคน นอกจากที่สามารถมาซื้อปลาได้ 5 เหรียญต่อ 1 ตัว เราจะสามารถซื้อไข่นะฮะเพื่อเปิดเอาตั๋วนะครับ สมมติว่าอย่างตอนนี้ผมมีอยู่ 100 เหรียญใช่ไหมครับ ผมจะแลก SSR อันนี้แล้วกัน จะสังเกตดูได้ว่าผมจะได้ปลามาด้วย 10 อันนะครับ และได้แฟร์คูปองมา 1 อัน ราคา 100 เหรียญเนี่ยแปลว่าปลาเนี่ยจะตกตัวละ 10 เหรียญ แล้วก็ได้แฟชั่นมาเป็นของแถม 1 อันนั่นเองนะครับ สมมติผมซื้อให้ดูเลยนะครับ อันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ test นะครับ เห็นไหมฮะ ผมจะได้ปลา 10 ตัว แล้วก็คูปอง 1 อันนะครับ แล้วผมก็สามารถเอาคูปองนี้ไปแลกเป็นแฟชั่นที่ผมยังไม่เคยมีได้เลยครับ อย่างเช่นอันนี้เนี่ยจะได้ Attack 6 M Attack 6 ครับ เรียบร้อยแล้วผมก็จะเอาฝากสมุดฮะ นี่เรียบร้อยครับ ผมก็จะได้แฟชั่นสำหรับที่ผ่านมาแล้วที่ไม่เคยมีมาก่อน แล้วมันก็จะให้เรามาซื้ออีกในลักษณะนี้นั่นเองครับ อันนี้คือกิจกรรมทั้งหมดแหละที่มันจะมีนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องสะสมปลาให้ครบ แล้วก็เราจะต้องเก็บแฟชั่นที่เราต้องเก็บด้วย เพราะฉะนั้นเราจะมาดูกันฮะ ผมจะมาคำนวณให้ดูว่าแต่ละคนเนี่ยควรเติมแพ็คไหนควรเตรียมเงินไว้เท่าไหร่นะครับถึงจะได้ตามเป้าหมายที่เราวางไว้นะครับก่อนอื่นเลยเป้าหมายเนี่ยถ้าเกิดเราสะสมได้ 68 ตัวเนี่ยเราจะได้รถเข็นหมีเงินนะครับสะสมได้ 188 ตัวเราจะได้ใบบวก 12 สะสมได้ 328 เราจะได้รถเข็นหมีทอง และสะสมได้ 648 เราจะได้ใบสุ่มการ์ดบอสคราวนี้เราทำยังไงล่ะเราจะต้องซื้อเหรียญมาแลกปลาหมดเลยไหมมาคำนวณกันครับจริงๆแล้วเนี่ยเกมเนี่ยก็ยังมีความใจดีอยู่บ้างนะครับตรงที่เขาเนี่ยจะมีเป็นกล่องของขวัญนะเด้งขึ้นมาเพื่อให้เรากดรับเหรียญได้ฟรีๆนะสำหรับคนที่ลง Oracle ผ่านชั้น 1 ชั้น 5 ชั้น 6 ชั้น 8 แล้วก็ชั้น 10 จะมี quest รายวันให้อีก 7 วันนะครับซึ่งถ้าเกิดใครทำทุกอย่างเนี่ยเราจะได้เหรียญฟรีอยู่ทั้งหมด 105 เหรียญแล้วเราจะได้ปลาฟรีทั้งหมด 22 ตัวนะครับรวมกันแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราเอาเหรียญไปแลกเป็นปลาหมดเลยนะสมมติว่าเราไม่ได้จะเอาแฟชั่นนะสำหรับคนที่อยากได้ใบบวก12 เลยเอาเหรียญทุกอย่างแลกเป็นปลาเนี่ยเราจะได้ปลาทั้งหมด 43 ตัว ถ้าเกิดเราวาง target นะครับเรามีฟรีอยู่ทั้งหมด 43 ตัวนะครับพร้อมกับลบกับของฟรีไปแล้วเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ารถปีเงินเนี่ยเราจะขาดอยู่ 25 ตัวนะครับส่วนใบบวก12เนี่ยเราจะขาดอยู่ถึง 145 ตัว และรถเข็นหมีทองเนี่ยเราขาดอยู่ 285 ตัว ส่วนใบสุ่มการ์ดบอสเนี่ยไกลเลยฮะขาดอยู่ 605 ตัวฮะเราสามารถซื้อปลาได้ทั้งหมด 200 ตัวในราคาตัวละ 944,000 เซนีเนี่ยก็คือซื้อ 5 เหรียญแล้วมาซื้อปลาอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราขาดอยู่ 25 ตัวนะครับเราก็จะต้องใช้เงิน zeny ของเรานะครับตามนี้เลยครับเราจากได้รถเข็นหมีเงินเนี่ยเราจะต้องใช้เงินทั้งหมด 23M นะครับถ้าเกิดเราต้องการใบบวก12เนี่ยเราต้องใช้ถึง 136M ก็ลองถามกันดูนะครับว่าคุ้มไหมสำหรับการแลกใบบวก12 ส่วนอันอื่นนะครับเราขาดเกิน 200 ตัวเนี่ยมันจะไม่ใช่ราคานี้แล้วเพราะฉะนั้นรถเข็นหมีทองกับใบสุ่มการ์ดบอสเนี่ยจำเป็นจะต้องไปซื้อเป็นไข่แฟร์นะครับเพื่อที่จะเอาปลาเยอะขึ้นแต่ว่าปลาเนี่ยก็จะกลายเป็นตกตัวละ 10 เหรียญแทน ซึ่งผมจะยังไม่คำนวณให้ดูนะครับ อันนี้เป็นสำหรับกรณีแรกนะครับ คนที่ไม่ได้อยากจะเติมเพิ่มนะครับ เราจำเป็นจะต้องเตรียมเงิน zeny ไว้ 137M ครับ ถ้าเกิดเราเอาประดับไปจ้างดึงเนี่ยเราเสีย tax เนี่ยเราอาจจะได้อยู่ที่กลับมาอยู่ที่ประมาณ 160M ครับ เรียกได้ว่าได้กำไรมาแค่ 30M เท่านั้นเอง คุ้มไหมเนี่ยลองไปคำนวณกันดู กับอีกกรณีหนึ่งนะครับ อีกนอกจากปลาที่เราได้มาฟรีแล้วนะครับ เราจะสามารถเติมเงินเข้าไปได้ด้วยครับ เวลาเรากดรับของฟรีเนี่ยก็มีแพ็คเด้งขึ้นมาตามทันทีเลยนะครับ ซึ่งแพ็คกับรายละเอียดเนี่ยผมก็ list มาไว้ตรงนี้แล้วนะครับ มันจะมีทั้งหมด 5 แพ็คครับ แพ็คถูกสุดเนี่ยก็คือ 0.99 ดอลลาร์นะครับ ได้เหรียญ 10 เหรียญ ได้เงิน zeny 600,000 มาเป็นของแถมนะครับ อันนี้ก็ตามนี้เลยครับ นี่ซึ่งถ้าเกิดเราเติมทั้งหมดเนี่ยเราจะใช้เงินทั้งหมดประมาณ 165 ดอลนะครับ ซึ่งเราจะได้เหรียญมาทั้งหมด 580 เหรียญ หรือก็คือปลา 116 ตัวนั่นเองนะครับ แล้วก็ได้เงิน zeny มาเป็นของแถมอีก 86 ล้านนะครับ ผมลืมบอกไปนะครับ เกมเนี่ยให้เราเติมได้ถึง 2 ครั้งนะครับต่อ 1 แพ็คนะ เพราะฉะนั้นเราสามารถเติมย้ำเข้าไปได้ด้วย เราอาจจะต้องคำนวณดีๆนะครับว่าเราจะเติมยังไงให้ได้ปลาพอดีนะครับ อย่าลืมว่าเราขาดปลาอยู่ที่ 145 ตัวนะครับ แต่เราเนี่ยควรจะเติมแพ็คใหญ่อย่างน้อย 1 รอบนะครับ เพื่อให้เราได้รถเข็นหมีเงินนะฮะมาผสมให้กลายเป็นรถเข็นหมีทองนะครับสำหรับคนที่จะเอารถเข็นหมีทองที่ปลา 328 ตัวนะครับคราวนี้เนี่ยถ้าเราเติมแพ็คเนี่ยผมคิดง่ายๆก่อนนะครับว่าเราเติมแพ็คเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะฮะเราจะได้ปลาอยู่ที่ 116 ตัวนะครับสมมุติว่าเราไม่เก็บเหรียญเลยนะแล้วก็ zeny อยู่ที่ 86M ใบบวก12เนี่ยเราขาดอยู่ 145 ตัวถูกไหมครับหลังจากที่เราเติมแพ็คเสร็จแล้วเนี่ยเราจะขาดอยู่แค่ 29 ตัวเท่านั้นเองสำหรับใบบวก12เนาะตอนนี้มีเงินน่ะผ่านแล้วนะครับเพราะว่าเราได้ตรงนี้มาเนาะ116 ตัวนะครับเราก็ต้องใช้ zeny ทั้งหมด 27M ครับในการที่เราจะได้ใบบวก12 เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเติมแพ็คเข้าไป 165 ดอลนะครับเราจะขาดปลาอยู่แค่ 29 ตัวนะครับซึ่งเราก็จะใช้เงินทั้งหมด 27M นั่นเองก็เราก็จะเหลือเงินเนี่ยอยู่ประมาณ 58M จากเงินที่เราได้มาจากการเติมแพ็คถ้าเกิดเราเอาไปจ้างเขาดึงเนี่ยเราก็จะได้เงิน M กลับมาสมมติว่าเราได้เพิ่มอีก 165M ก็คือ 58บวก165 เนาะก็คือ 223M นะครับซึ่ง 223M เนี่ยค่าเติมแพ็คเนี่ยตกแล้วนะครับเราจะซื้อ M อยู่ที่ประมาณ 24 บาทต่อ M ถ้าเกิดเราไปจ้างเขาดึง อันนี้เนี่ยก็คือคำนวณคร่าวๆง่ายๆเนาะแต่ถ้าเกิดใครจะเอารถเข็นหมีทอง เราจำเป็นจะต้องเก็บไอตัว 328 นี้ให้ได้นะครับเพื่อเราจะเอาไปผสมให้เป็นรถเข็นหมีทองเนาะเราก็ยังจะขาดอยู่ 169 ตัวนะครับซึ่ง 169 ตัวเนี่ยยังไม่เกิน 200 ตัวใช่ไหมมันก็ยังจะเป็นปลาราคาถูกอยู่นะครับตกที่ตัวละ 900,000 ซึ่งคิดเป็นเงินเนี่ยประมาณ 160 ล้านนั่นเองนะครับผมว่ามันเริ่มค่อนข้างไม่ค่อยคุ้มเลยนะสำหรับสายที่อาจจะเป็นสายแฟชั่นเนี่ยอาจจะจำเป็นจะต้องเตรียมเงินไว้ประมาณ 160M นะครับเราเติมแพ็คเนี่ยเราได้อยู่ที่ 86M ใช่ไหมฮะต้องไปเสียเงินอีก 160M เนี่ยก็คือเสียอีกประมาณ 80M ใส่เข้าไปนะครับเพื่อแลกกับรถเข็นหมีทองนะคุ้มไหมก็ลองไปคิดกันดูนะครับโอเคครับมาดูสำหรับกรณีที่ 3 กันนะครับสำหรับคนที่ต้องการใบสุ่มการ์ดบอสนะครับว่าสุ่มการ์ดบอสเนี่ยจริงๆแล้วใช้งบประมาณเท่าไหร่จริงๆผมคิดว่าถ้าเกิดใบสุ่มการ์ดบอสเนี่ยอยากจะเติมให้คุ้มค่าที่สุดนะครับก็จำเป็นจะต้องเติมแพ็คเนี่ย2รอบครับเพื่อให้ปลามันถึงเนาะเพราะว่าการเติมแพ็ค2รอบเนี่ยก็ทำให้มันเป็นการซื้อปลาที่คุ้มค่าที่สุดนะครับรองลงมาจากการซื้อปลาเพราะว่าอย่าลืมว่าตอนนี้ถ้าเกิดใครจะสุ่มการ์ดบอลนะครับเราจำเป็นจะต้องซื้อปลา 200 ตัวละแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขียนไว้ก่อนเลยเนาะ188 ล้านนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาโดนเติมแพ็คอีก 2 รอบเนาะก็คือเสียไปอีกเงินจริงนะครับ 30 ดอลนะครับ อันนี้เราจะได้ปลากลับมาอยู่ที่ 232 ตัวนะครับ แล้วเราจะได้ฟรีอีก 43 ตัวนะครับ 188 ล้านบวกกับ 15,660 บาทเนี่ยได้ 475 ตัว ถ้าเติม 2 แพ็คเนี่ยเรามีเงินอยู่ 170M เรายังขาดอยู่ 173 ตัว ซึ่ง 173 ตัวเนี่ยเราจะต้องซื้อตัวละ 1,888,326M เราได้กลับคืนมาประมาณ 170 เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเสียเพิ่มเข้าไปเองอีกประมาณ 170M ทั้งหมดเนี้ยเราจะได้ใบสุ่มการ์ดบอส ซึ่งการ์ดบอสก็จะมีแค่ Drake Mistress แล้วก็แมงทองสำหรับผมผมมองแล้วเนี่ยยังไงเนี่ยมันไม่คุ้มเลยครับเนี่ยรวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับเราจะต้องใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยเท่ากับ 515 ล้าน แล้วบวกเงินอีก 15,660 ครับ ซึ่งอันเนี้ยคือ total สำหรับใบบอสนะครับผมมองว่าเป็นกิจกรรมที่อย่างมากนะควรจะหยุดอยู่แค่หมีทองเนี่ยฮะอยู่ที่เสียอยู่ที่ 160M นะครับซึ่งเสียจริงๆเนี่ยมันก็ประมาณ 80M นะครับเพราะว่าเราได้มาจากการเติมแพ็ค 86M นะครับซึ่งเติมแพ็คเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 5,000 บาทครับผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยก็น่าจะทำให้ทุกคนสามารถคำนวณราคาได้แล้วครับว่าแต่ละคนเนี่ยอยากจะได้แบบไหน ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมน่าจะเป็นการเติม 5,000 บาทนะครับแล้วก็เอาใบบวก 12 ซึ่งจะเสียเงินเพิ่มอีกประมาณ 27M นะครับผมก็จะได้กลับมาอยู่ที่ M ละ 24 บาท น่าจะหยุดที่ประมาณนี้ครับส่วนรถเข็นหมีทองเนี่ยผมคิดว่ายังไม่เอานะครับคราวนี้เนี่ยก็แล้วแต่คนแล้วครับว่าแต่ละคนเนี่ยอยากจะได้แบบไหนยังไงนะครับใครชอบช่องนี้เนี่ยผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กันหน่อยนะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยจะมีการอัปเดตระบบอื่นๆ ระบบต่างๆ ขึ้นมาเพิ่มขึ้นนะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับบ๊ายบายและสำหรับใครที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้นะครับ เรามีโอกาสพิเศษให้นะฮะ ทางสปอนเซอร์ของเรา Top Up Gamer 5 แพ็คในราคา 4,779 บาทครับ ทักไปเลยนะครับ Line @TopUpGamer พิมพ์โค้ดว่า PONDERINGTH01 หรือแคปว่ามาจาก PONDERINGTH อย่าลืมไปใช้บริการกันนะครับ